สวัสดีท่านผู้ชมคลิปของทาง GT-R Max นะครับ ครั้งนี้เราจะพามาแนะนำรถรุ่นใหม่นะครับ ที่จะมาเปิดตัวกันในสัปดาห์หน้านะครับ นั่นก็คือ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับ ลงท้ายด้วยว่า Max อย่างนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ ย้อนกลับไปเนี่ยประเทศไทยเองก็มี เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ มาแล้วนะครับ แต่ว่า ในโฉม เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ นั้นเนี่ยจะเป็นการนำ รุ่นเครื่องยนต์ สองพันสอง นะครับ เป็นตัวสี่ประตูยกสูงนะครับ ผมมาทำการใส่ชุดแต่งนะครับเข้าไป ในปีนี้นะครับ Ford ประเทศไทยได้เตรียมเปิดตัว Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ถือว่าเป็นรถกระบะลุยอีกหนึ่งรุ่นที่ Ford บรรจงสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็น รถออฟโรดที่หลายๆคนเนี่ยเรียกร้องกันเข้ามาครับผม เดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับว่าในตัว Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรกันบ้าง อันดับแรกนะครับ พื้นฐานช่วงล่างเนี่ยยังคงเป็นแหนบอยู่ด้านหลังเป็นแหนบอยู่นะครับ แต่โช้คสี่ต้นเป็นโช้ค Fox นะครับ monotube นะครับสเปคจะเป็นสเปครองมาจากตัว Raptor นะ แต่ว่าการซับแรงเนี่ยดีขึ้นอย่างแน่นอนเพื่อรองรับการขับขี่ในแบบออฟโรดอย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวสำหรับหน้าตาของ Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับ ก็จะมีการปรับในเรื่องของกระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าโลโก้ Ford นะครับ พร้อมกับมีแท็บนะครับว่า Ranger ด้วยนะครับกันชนหน้าดีไซน์สปอร์ตนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ชุด Black Package นะครับ ที่จะมาพร้อมกับสีที่ดุดันนะครับ สีดำดุดัน แล้วก็กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว ที่เปิดประตูกันชนท้ายนะครับ ผม sport bar นะครับ ที่จะเป็นเอกลักษณ์ของ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ รวมไปถึงบันไดด้านข้างที่ออกแบบมาเพื่อทางออฟโรดโดยเฉพาะนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็น coil spring นะครับผม แล้วก็ด้านหลังเป็นแหนบอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็เสริมด้วยช่วงล่างโช้ค Fox นะครับ ก็ จะเป็นรถที่เน้นสมรรถนะด้านออฟโรดเป็นหลักนะครับ แล้วก็เน้นความแข็งแกร่งดุดันในเรื่องของ part รอบคันเลยทำให้รถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถที่น่าจับตามองอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ฟีเจอร์ในห้องโดยสารเนี่ยอาจจะไม่มีการเพิ่มอะไรมามากมายนะครับ แต่ว่า ไฮไลท์เด่นๆที่เราเห็นกันเลยนะครับ เมื่อเทียบกับสเปคกับของเวอร์ชันออสเตรเลียนะครับหนึ่งเลยก็คือที่เบาะนะครับ เบาะจะมีการปักโลโก้ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ไว้นะครับ ทั้งเบาะเบาะคนขับและเบาะคนนั่งด้านข้าง และอีกหนึ่งจุดนะครับนั่นก็คือที่วางของตรงกลางคอนโซลนะครับ บนคอนโซลจะมีที่วางของอยู่นะครับ ตรงบริเวณนั้นเนี่ยทาง Ford เนี่ยได้ออกแบบ สวิตช์หกตัวมาใส่ตรงบริเวณนั้นแทนนะครับ โดยสวิตช์หกตัวนี้เนี่ยยังไม่มีการต่อสายไฟแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าผู้ใช้งานเนี่ยสามารถไปต่อเพิ่มเติมนะครับ ว่าจะเป็นสวิตช์อะไรนะครับ เช่นสวิตช์เปิดการทำงานของ winch เปิดการทำงานของไฟสปอตไลท์ไฟ fog lamp ที่จะมีการติดเพิ่มนะครับ รวมไปถึงไซเรนด้วยนะครับ สัญญาณเสียงนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้สำหรับคนที่ใช้งานนะครับ ในเรื่องของสมรรถนะนะครับ เครื่องยนต์นะครับที่ถูกบรรจุใน เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับ ก็ยังคงเป็นเครื่องยนต์ สอง ลิตร Bi-Turbo นะครับ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด พร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเนี่ย ก็จะแตกต่างจากตัวของ Raptor นะครับ ยังไม่ได้ให้แบบ full เรื่องของ Terrain Manage มาเต็มขั้นแบบของ Raptor นะครับ ผมเชื่อว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เนี่ยเขามาแรงนะครับ ออปชันมาเต็มหล่อดุดัน ยางที่ติดตั้งใน Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max กับ Ranger Raptor เป็นยางชุดเดียวกันนะครับ นั่นก็คือยาง บี เอฟ Goodrich เค ศูนย์สอง นะครับ แต่ว่าเรื่องของไซส์จะต่างกันใน Raptor เนี่ยจะเป็นสเปคพิเศษเลย สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด ซึ่งแบบเต็มซุ้มและล้นออกมานิดนึงโหยางหล่อเลย แต่พอมาเป็น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เนี่ยยางจะเป็นยางขนาด สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด ยางชุดเดียวกันเลยนะครับ ยางลายหล่อเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่ สิบเอ็ด นี้ก็จะรู้กันนะครับว่า Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับ ตั้งราคาเท่าไหร่ และมีสีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันที่ สิบเอ็ด รู้กันครับผม